โอเคก็บอกกราบสวัสดีพ่อแม่ ไม่เอาไม่เอา เราเปลี่ยนวิธีการ สวัสดีแล้ว โอเคก็ขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับอยู่ในรายการ GTA vigamerTV นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต skin อีกแล้วนะครับ skin นะครับ อัปเดตเยอะเหลือเกินหลังจากที่ผมได้ อัปเดตไอ้สองตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้อัพไปแล้วใช่ไหมครับ ในคลิปนั้นไม่ได้พูดว่า ดึก กลัวโดนด่านะ วันนี้ผมได้ทำ skin แล้วเป็น skin มิสเตอร์ จี เอ ไซบอร์กนะครับ มิสเตอร์ จี เอ ไซบอร์ก ครับดูนี่ครับ นี่เลยครับ นี่ครับ เครื่องเสียด้วย นะครับมาแล้วนี่ครับเป็นนี้เลยครับ เป็นอย่างนี้เลย ต่อไปเลย นี่บ้านผมก็สร้างไว้นะเผื่อจะเอาเป็น hardcore นะ สร้างไว้ก่อน ทำซีรีส์ hardcore ซีรีส์ hardcore หนึ่งคนเลย เนี่ยตรงนี้จะเป็นหน้ากากนะครับหน้ากากตรงหัวจะเป็นหน้ากาก ตาแดงปากดำนะ ข้างหลังจะเป็นผมแล้วก็เป็นพวกเครื่องช็อตนะ เป็นผมแล้วก็จะเห็นเครื่องยนต์อะไรเนี่ยนะครับมือก็จะมีเครื่องด้วยนะ รองเท้า ทำจาก skin เดิมนะของเมื่อวานนะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน ส่วนขาก็เป็นขาไซบอร์กนะใส่รองเท้า เนคไทสีดำ เนคไทสีดำนะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละผมทำกว่าจะเสร็จตอนแรกแบตหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือห้าสิบแปดเลยทีเดียว เห็นไหมผมจะมีผมแล้วก็จะมีเครื่องช็อต ด้วย เจ๋งเลยทีเดียว โอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะว่า สวยหรือขี้เหร่หรือว่าเท่หรือ ไม่เท่ก็ได้พิมพ์มาว่าเท่หรือไม่เท่ก็ได้นะ แล้วก็ไอ้ skin เมื่อวานด้วยบอกว่า skin ที่หนึ่ง สวยหรือไม่สวย skin สอง พิมพ์มาว่า skin หนึ่งสวยหรือ skin สองสวย นี่ครับถ้าใคร พิมพ์มาเลยว่า skin หนึ่งไม่สวย skin สองสวย skin สองไม่สวย skin สวยนะครับ ก็อัปเดตแค่ skin ไซบอร์กนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คิปเปอร์สวัสดีบ๊ายบายครับ